โรงเรียนบ้านไฮตาก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการสอนชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสอง คน โดยมี นางปิยนุช ประมาโสธร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไฮตาก โรงเรียนบ้านไฮตากได้รวบรวมผลการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสองดาว ไว้จำนวน สี่ ด้าน หนึ่ง ด้านโรงเรียน สอง ด้านผู้บริหาร สาม ด้านครู สี่ ด้านนักเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านไฮตาก จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน โรงเรียนบ้านไฮตาก มีแผนพัฒนาคุณภาพที่เป็นระบบ ต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการจัดค่ายคุณธรรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม สวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ และกิจกรรมโครงงานคุณธรรม มีการบูรณาการคุณธรรมสู่กิจกรรมการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังด้านคุณธรรม มีการประเมินผลด้านคุณธรรม และสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมตัวบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประกอบไปด้วย คุณธรรมอัตลักษณ์สามประการคือ ความรับผิดชอบ ความพอเพียง มีจิตอาสา โรงเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดป้ายนิเทศด้านคุณธรรม มีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ เสียงตามสาย สื่อสังคมออนไลน์ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน โรงเรียนกับกลุ่มเครือข่ายแก้งโนนกาเร็น ระหว่างโรงเรียนกับหน่วยงานภายนอก คือมูลนิธิแสงสว่าง ครอบครัวอบอุ่น โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา ได้แก่วัดบ้านไฮตาก วัดบ้านแก้ง วัดบ้านกุดแก โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐ โรงเรียนได้เข้าร่วมเครือข่ายกับสถานีตำรวจภูธรเดชอุดม โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กวัยเรียน โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน และโรงเรียนได้รับรางวัลด้านคุณธรรม จากหน่วยงานภายใน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตห้า จำนวนห้ารางวัล ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนห้องสมุดมีชีวิตดีเด่น สอง โรงเรียนที่มีความสัมพันธ์กับชุมชนดีเด่น กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาแก้งโนนกาเรน สาม โรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น สี่ โรงเรียนปลอดขยะดีเด่น ห้า โรงเรียนจัดกิจกรรมขับเคลื่อนกระบวนการทางวิชาชีพ พี แอล ซี และได้รับรางวัลจากหน่วยงานภายนอก คือ โรงเรียนรักษาศีลห้า จากชมรมบ้านแสงสว่าง ครอบครัวอบอุ่น สอง ด้านผู้บริหาร นางปิยนุช ประมาโสธร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไฮตาก มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการขับเคลื่อนการบริหารงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน และประเมินผลการดำเนินงาน ตามกรอบแนวคิดโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหารมีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม มีรูปแบบ นวัตกรรม ในการบริหารงาน มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามและดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม ผู้บริหารมีข้อมูล มีคู่มือ แนวปฏิบัติ เอกสารโรงเรียนคุณธรรม ปฏิบัติงานให้เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติ เอกสารโรงเรียน คุณธรรมสพฐ มีความพึงพอใจด้านโปร่งใสเป็นธรรม จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีการปฏิบัติงาน และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติอยู่เสมอ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านไฮตากทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบและจัดการเรียนการสอนที่มีการปลูกฝังคุณธรรม ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยจัดกิจกรรมผ่านโครงงานคุณธรรม ครูมีสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผล และนำผลการประเมินที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนต่อไป ครูเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม มีรูปแบบเทคนิควิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้คุณธรรมอัตลักษณ์ มีคู่มือสื่อของโรงเรียนคุณธรรมสพฐในการถ่ายทอดความรู้ ครูมีการสร้างเครือข่าย เผยแพร่ผลงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับองค์กรภายใน กับองค์กรภายนอกและองค์กรทางศาสนา ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติจากองค์กรภายในและองค์กรภายนอก ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับกลุ่มโรงเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีอุดมการณ์คุณธรรมและเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน ครู และชุมชน ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีความกตัญญู มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ ครูเป็นแบบอย่าง และได้รับการยอมรับ จากครู จากชุมชน ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนจัดทำโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนสามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรมและเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น แผ่นพับ เอกสาร เสียงตามสาย นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลเหรียญทอง โครงงานคุณธรรมระดับเขตพื้นที่ นักเรียนมีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรม มีการนำเสนอผลงานของนักเรียน นักเรียนจัดตั้งกลุ่มตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียนระหว่างโรงเรียนและชุมชน นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบห้า มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐเพิ่มขึ้น และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้